สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณคำคอมเมนต์ และสำคัญขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับผมหมอหยุ่นนะครับ การพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ได้ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ดวงประจำวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับวันนี้งานก็ มีปัญหาที่บางทีคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะสร้างปัญหาขึ้นมาที่อาจจะทำให้หงุดหงิดใจสร้างความรำคาญใจให้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องระงับอารมณ์ควบคุมสติให้ดีๆนะครับการงานจะได้ไม่เสียหาย Page of Cups เด็กถือถ้วยก็เป็นช่วงวันเวลาที่จะต้องรับผิดชอบกับงานใหม่หรือโครงการใหม่ จำเป็นที่จะต้องใช้ความรอบคอบในการทำงาน บางงานนั้นบางคนก็ยังไม่เคยทำมาก่อนยังไม่มีประสบการณ์ แต่ก็มีความรักมีความชอบที่จะทำนะครับ Eight of Swords หนึ่งดาบ ปัญหา กับการเริ่มต้น จะเป็นงานใหม่หรือว่าโครงการใหม่ๆจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในการเริ่มต้นแรกๆนะครับแต่ก็ สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยดีโดยไม่เป็นปัญหาให้ยืดเยื้อนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นวันนี้ก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับซึ่งอาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้คิดกังวลอยู่กับ สถานการณ์ของการที่จะจ่ายเงินนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใด แต่ก็มีการจัดการในเรื่องของระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินได้ที่ดีจ่ายเงินแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ ในเรื่องของความรัก คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบพูดคุยกับใครสักคนนะครับ ที่จะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ดีๆ ซึ่งอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นมีปัญหากับความรักที่อึมครึมนะครับอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะกันบ้าง แต่ก็เป็นการทะเลาะกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นให้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันศุกร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับให้การงานนั้นมีความมั่นคงก้าวหน้าให้มีรักครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ